น้ำพลอยกินข้าวกับอะไรคะ
แกงจืดน่องไก่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
น้องชอบไหม
แซ่บ
แซ่บ มักหลายบ่เมนูนี้
มัก
รู้สึกว่าแม่สิเฮ็ดดู๋ เพราะลูกมัก นะ ซดน้ำซุป เห็นไก่ล่ะ ไก่เปื่อยบ่ล่ะลูก หนูกินอะไร กินเห็ด
เอ้ย กินฟัก
กินฟักด้วย อื้อหือ เอาข้าวใส่นำเลยเด้อ อย่ากินแต่ตอนเด้อ แซ่บ อ้ายคือว่ามากินข้าวนำนอ ขวัญมีหมากม่วงสุกพร้อม ไก่แม่เปื่อยบ่น่ะ ใส่แหนเบิ่ง มันเซาฮ้อนแล้วแม่นบ่ กินเห็ดเข็ม
ฮะ
กินเห็ดเข็ม จ้า ซั่นตั๋ว เออ จั่งใด เปื่อยไหมไก่แม่นั่น
เปื่อย เนื้ออร่อย
เอาข้าวใส่ด้วย แล้วก็ซดน้ำซุป บัว คือคำใหญ่แท้ พอด แซ่บเวอร์
แซ่บ แซ่บ
บ๊ายบาย